สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสุขุทุกคนเด้อครับผม มาตัดท่อนมันไว้ครับผม เตรียมตัวปลูก แต่ว่ามันก็เป็นโรคพี่น้องเอ้ยจะสิจังไรบุยเลือกเอา เลือกเอาแต่ ต้นไหนบ่เป็นโรคครับผม นี่แหละเป็นใหม่ๆแบบนี้ครับผม หลาย คุณ จะเหลือออกก็โยนถิ่มอยู่คุณ แต่ว่ายังบ่ทันหมดดอก บ่ฮู้ว่าสิพอบ่พอ มันก็ตัด ก็เอาเลื่อยครับผม แต่ใช้เลื่อยเลื่อยแน่มีดแน่ ถ้าเอาแต่มีดเลยมันก็แตก ฟันออกมันแตกมันช้ำ ผมว่าเอาเลื่อยงามกว่าพี่น้องถ้าเอาถ้าเอาเลื่อยเนาะ เอาเลื่อยมันสิงามมันสิบ่บ่แตก ทั้งคนทั้งปลายมันสิบ่ช้ำเวลาเราไป ไปปลูกเขาสิแตกตายอดง่าย เขาสิขึ้นดีนะ มันก็แตกรากแล้วพี่น้องเอ้ยโลกครับ เป็นนั่นเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนี่นี่แหละ เอาสิ่งมาเลยครับผม เพราะว่าเขาระบาดไปทั่วเลย ผมเคยตัดไปปลูกอยู่ ตอนแรกเลือกเอาแต่โตเลือกเอาแต่ นี่ เลือกเอาแต่แค่นี่ แต่แค่นี้ลงมาเพราะว่าเหมือนว่าเป็นน้ำบ่ ตัดไปปลูกก็ตายเขา ตายหลายแปลงนี่นี่ แปลงไอ้ สองเดือนนี่ครับผมนี่ ผมสมโจน สมขึ้น แตกตายอดขึ้นมาได้ประมาณจักสองสองเส้นนี่ก็แห้งขึ้นครับผม แห้งตายให้เขา อันนี้ฝนก็ตก มาได้สองมือละมือว่านก็บ่ตกทีนี้มื้อนี้บ่แน่กันครับผมเพราะว่ามันฮ้อนๆเอาเอา แต่ว่าสิตัดไปก่อนจัก จักหน่อยก็สิมีกองอยู่พูนอยู่ใต้ต้นไม้ ถ้าบ่พอก็ นี่แหละครับตัดต่ออีก นะครับผม มาตัดถอนพันธุ์กันครับผม ตัดแล้วแช่น้ำยาแล้วก็สิ ใส่ถุงปุ๋ยไว้มักไว้จักสองคืนครับผม มักไว้จักสองคืนสามคืนหมดละ จังค่อย จังค่อยปลูกครับผม จังค่อยเอารถมาไถปลูก บ่ได้ อันนี้ง่ายดอกพี่น้องเพราะว่า มันเฮ็ดผู้เดียวไหมพี่น้อง ร้านก็บ่สบาย เป็นไข้เป็นไข้หวัดไข้หวัดไงครับ หมอก็ว่าบ่อยากให้ออกข้างนอก เรียกกับว่าเป็นไข้หวัดไง เรียกกับเป็นนั่น โควิดมา หมอก็เลยว่าให้อยู่บ้านก่อนเด้ออย่าไปออกไปไส ให้อยู่บ้านจักอาทิตย์หนึ่งก่อนว่าซั่น ก็เลยบ่ได้ให้มานำพี่น้อง ผมใส่ปุ๋ยด้วยครับผม ใส่ไอ้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เนี่ย แต่ก่อนผมใส่น้ำมันขี้หมู แปลงที่ปลูกแปลงสองเดือนเนี่ย ใส่น้ำมันขี้หมูแต่อันนี้ผมใส่เป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับผม แต่ว่ามันสิหมดแล้วนะมันเหลืออยู่ขวดเดียว เลยใส่ให้หมดก่อน ตอนแท้ผมก็จะแช่ไว้อยู่โดนอยู่ แช่ไว้ประมาณจะครึ่งชั่วโมงหมดละ โอ้ใส่น้ำมาหลายขวด ถังกับถังน้อยๆพี่น้อง แต่มองแช่เพิ่นกับผมบ่ใหญ่เด้ บ่ได้เอาถังซีเมนต์มา เอามาก็บ่ได้เอาง่ายหรอกเพราะว่า เฮ็ดผู้เดียว ทำนี่พอดีพอดี เฮ็ดไปเรื่อยๆเอา เพราะว่า สายจะน้อยก็ไปนี่กับพี่น้องไป ไปเกี่ยวหญ้าให้ง่วย เอาเฉพาะถ่วมครับผม ก็อยากให้มันอันนี้ให้มันถ่วมให้หมดเลย ให้เขาได้กินได้ทั่วถึง ตัวผ่ามาเช็ดมือน้ำ นี่ครับผมก็จะแช่น้ำยาไปจังซี่ล่ะ เดี๋ยวก็สิ ตัดไปเรื่อยครับผมตัดไปเรื่อยก็ว่า ไปจะประมาณจะครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงก็มาเอาออก เอาออกใส่ถุงปุ๋ยหมักไว้อันนี้ก็จะเป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับผม ผมใส่เกือบหมดแล้วล่ะเหลืออยู่ขวดเดียวนี่แหละครับผม ยังไม่ทันได้เฮ็ดตัว เดี๋ยวก็สิตัดไปเรื่อยเลยครับพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้กับฝากไว้เท่านี้แหละครับผม ผมก็ใส่เลื่อยกับมีดนี่แหละฟันเอา อันต้นใดน้อยใส่มีดฟันเอา ต้นใดใหญ่แน่ก็เอาเลื่อยตัดเอาครับผม มันบ่คือแต่ก่อนแต่ก่อนนี่ บ่เป็นโรคอะ ผมใส่ยางยางในรถมัดแล้วก็เอา เอาโซ่ครับผม โซ่ก็ตัดฟืนตัดไม้แล้วมาตัดเอาจังเร็วอันนั้นแป๊บเดียว ตัดแป๊บเดียวก็พอแต่ว่าอันนี้ก็สีตาแน่ ก็สิตัดไปเรื่อยๆครับผม เอาสำหรับที่มีกับฝากไว้เท่านี้ครับผม ขอบคุณหลายเด้อครับที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณหลายที่กดติดตามให้ ขอบคุณก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ เขากำลังตื่นพี่น้องเอ้ยถือฝน